เพลงไทยใน ไอ จี หายไปเป็นเพราะอะไรแก้ยังไงคลิปนี้ค่ะ ยิ่งกว่า repost หายอีกนะคะทุกคนเวลาจะค้นหาชื่อเพลงเนี่ยหาไม่เจอนะคะจะลง story หรือว่าลง reel เนี่ยโคตร shot feel เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสาเหตุที่เพลงไทยใน ไอ จี หายเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ อันแรกเลยนะคะ เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงค่ะแต่เกดว่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็น choice ที่ตัดไปเลยก็ได้นะเพราะว่าอย่างของเราเองเนี่ยมันก็เป็นเพลงไทยนะคะ แต่ถ้าค่ายเพลงนะคะถอนสิทธิ์การใช้งานเนี่ยเพลงนั้นเนี่ยก็จะหายไปจาก ไอ จี เลยนะสองภูมิภาคหรือประเทศ คือบางเพลงอะค่ะมันก็อนุญาตนะคะให้ใช้ในบางภูมิภาคกับบางประเทศ แต่บางเพลงเนี่ยก็เปิดได้แค่ในบางประเทศเท่านั้น สาม บั๊กของแอปนะคะคือถ้าแอปเราเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตนะคะหรือว่าเป็นเวอร์ชันเก่า อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ ที่ทำให้เพลงเนี่ยหายไปชั่วคราวค่ะทุกคน ทีนี้เรามาดูวิธีแก้กัน ข้อแรกเลยนะคะ ทุกคนต้องเช็คประเภทบัญชีของ Account ตัวเองก่อนนะคะว่าบัญชีของเราเนี่ยเป็นแบบ business หรือเปล่า หรือว่าเป็น creator หรือว่า personal นะคะ ถ้าตอนนี้นะคะใช้แบบบัญชี business นะคะเกดแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนเป็น creator นะคะหรือไม่ก็เป็นแบบ personal ก็ได้ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ ก็คือเราเข้าไปที่แอปนะคะ แล้วก็กด setting นะคะ แล้วก็ไปที่ account ค่ะทุกคน เปลี่ยนประเภทบัญชีได้เลย วิธีแก้ข้อที่สองนะคะก็คือการอัปเดตแอป ไอ จี นั่นเองค่ะทุกคนแต่เกดว่าหลายคนเวลาเจอปัญหาเนี่ยก็คงจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดกันหมดแล้วถูกไหมซึ่งข้อนี้ก็อาจจะตัดไปนะคะ ทีนี้ไปดูที่ข้อ สาม กัน ข้อสามเนี่ยก็คือลบแล้วก็ติดตั้งใหม่ค่ะทุกคน เพราะว่าอย่างที่เกดบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าบางทีแอปของเราเนี่ยอาจจะเกิดบั๊กได้ค่ะทำให้บางเพลงเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตนะคะทุกคน ข้อที่สี่นะคะก็คือเปลี่ยนภูมิภาคของ Store ค่ะ Store ที่เกดหมายถึงเนี่ยก็คือ App Store หรือว่า Play Store นะคะ เพราะว่าบางทีนะคะภูมิภาคเนี่ยเราอาจจะไปตั้งไว้เป็นที่อื่นที่ไม่ใช่ไทยก็ได้นะคะทุกคน วิธีการตั้งหรือว่าวิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็คือเราเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็คือให้เราไปที่ Account นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกภูมิภาคเนี่ยเป็นประเทศไทยค่ะทุกคน ลองเข้าไปเช็คดูนะ บางคนอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยน ลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนที่เกดแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ติดตามให้เกดด้วยนะคะ